เนี่ยในสไลด์เนี่ยพอคุณจบบทนี้คุณดูนะมันจะมีโจทย์อยู่ใช่ไหมครับ ถ้าคุณจะไปสอบ Certify Oracle วิชานี้ไม่ต้องคิดมากทำโจทย์ทุกข้อทุกบทให้ได้ แล้วก็จำให้ได้ ทำให้ได้ สอบเป็นวงกลมนะแต่ตอนทำก็ดูเฉลยบ้างอะไรเงี้ยแต่ที่ผมพูดพูดนี่แหละคุณไล่ดูอย่างนี้ไม่มันไม่หนีจากนี้ไปหรอก นะ แต่ถามว่าผมสอบไหมผมไม่เคยสอบนะ แต่ผมสอนเขาไปสอบนะแปลกดีเพราะว่าคือที่ Oracle เนี่ยเราทำงานนานสิบกว่าปีอ่ะเขาไม่ให้เงินเราสอบเราก็งกด้วยไงไม่ใช่ก็เลยไม่อยากเสียเงินสอบช่างมันนะฮะเขาก็ สนใจก็เราสิบกว่าปีเขาก็จะไม่แคร์แล้วเขาก็ นะอยู่ตรงนั้นไป นะครับแต่บางคนนะไปสอบมานะคุณเชื่อไหมมันทำอะไรไม่เป็นเลย เพราะว่าสอบเสร็จเขาก็จะทิ้งไป ถามว่าสอบ Java ยังสอบแล้วครับแต่เขียนเป็นไหมเขียนไม่เป็นครับเพราะตอนสอบผมท่องไว้ครับ พอท่องเสร็จออกมามันลืมไปเลยนะ เหมือนกัน คือต้องทำงานทุกวันน่ะ แปลกมากเลยอ่ะ แต่ก็จริงนะ อย่างวิชาอย่างเงี้ยถ้าเกิดจะสอบจริงๆนะติวประมาณสักสองชั่วโมงไปสอบก็สอบได้ละแต่ออกมาจากห้องสอบสอบผ่านนะแต่อย่าให้ทำงานนะ มันทำไม่ได้มันงง คือทำข้อสอบได้แต่ทำงานไม่ได้เออมันแปลกนี่คือโลกของเมืองไทย นะ เอ่อถ้าคุณทำไม่ได้คุณดูเฉลย นะครับโจทย์เนี่ยนะหน้าจอเนี่ย มันจะมี ทั้งหมดนะ สิบสามข้อ ข้อสิบสี่กับสิบห้า เอาไว้ทำที่บ้านแล้วกัน คือโจทย์ Oracle นี่นะครับในนี้มันจะมีอยู่สามระดับ ระดับแรกคือโจทย์ที่คิดว่าทำได้ ระดับที่สองคือ if you have time ระดับที่สามคือ extra challenge คือถ้าจะไปสอบ Certify ทำทุกถึง extra challenge เลย แต่ว่าถ้าเกิดทำในห้องผมขอแค่ธรรมดาเพราะว่าทำไม่ทันหรอก เดี๋ยวอาจจะบางข้อทำไม่ทันก็ต้องไปแล้วนะครับลองทำดูไม่ต้องดูเฉลยคิดก่อนแต่ถ้าคิดไม่ออกขอให้ดูเฉลย ดูนี่นะฮะผมผมจะให้อย่างนี้นิดนึงสมมุติผมเขียนอย่างนี้ง่ายๆนะ select star from employee where employee ไอ ดี เท่ากับหนึ่งร้อยหนึ่งใช่ไหมครับผมเชื่อว่าตรงนี้อาจจะทุกคนคงเขียนได้ละ ได้ผลลัพธ์ดังนี้ เราไปเล่นดูนะฮะคลิกขวาตรงนี้นะคลิกขวาตรงนี้นะ มีเมนูขึ้นมาเยอะแยะเลยใช่ไหมครับจริงๆคลิกขวาแล้วกดรันนี้ได้ ให้เราดูที่เมนูชื่อว่า เอ่อ explain plan ตรงนี้ explain plan ฟังก์ชัน เอฟ สิบ เราเลือกใช่ไหมครับปึ๊บ ตรงนี้นะครับนี่นี่คืออัลกอริทึมของคำสั่ง เอส คิว แอล ที่ทำงานแต่ผมคงสอนไปไม่ถึงว่าอัลกอริทึมเนี่ยมันอ่านยังไงทำยังไง แต่ถ้าคุณสนใจคุณลองไปศึกษาเรื่องของอัลกอริทึมพวกนี้ดูได้ การที่เรารู้อัลกอริทึมของมันตรงนี้ว่ามันทำอะไรตรงนี้มันจะเป็นผลต่อเนื่องในการที่ทำให้เราทำเรื่อง statement tuning ก็คือเรื่องของการปรับ performance ได้อย่างเงี้ย อย่างอันนี้มันบอกเลยครับว่ามันดึงข้อมูลมาด้วยเงื่อนไขอะไร มีการใช้ index หรือไม่เนี่ย ถ้าเกิดคุณทำโปรเจกต์ผมตรวจผมก็จะดูอย่างเงี้ยว่าคุณดีไซน์มาแล้ว statement คุณดีหรือไม่อย่างไร นะครับสองตัวให้ตัวหนึ่ง คลิกขวาแล้วเลือก auto trash ตรงนี้ก็ได้ สึกตรงนี้มันยังไม่รันสคริปต์อ่ะไม่เป็นไรเอาตัวเดียวก่อนเอาตัวนี้นะลองเล่นดู ก็คือพอคุณเขียน เอส คิว แอล ได้จากคอร์สที่สองวันจบ เล่นตรงนี้ต่อ หาหนังสืออ่าน ผมเชื่อว่าตรงนี้มีประโยชน์มากมาย บอกแล้วว่าตรงนี้คืออาชีพ การเขียนไม่ใช่อาชีพการจูนต่างหากที่เป็นอาชีพ เพราะผมเชื่อว่าคนเขียนนะมีเยอะ แต่คนที่จูนได้อะไม่เยอะ คือจูนที่คนอื่นเขียนอะเหมือนกับเขาเขียนแล้วอะแล้วมันดีไม่ดีแต่คุณต้องทำให้มันดีอะอันนี้ยาก เพราะว่าการเขียนเป็นการแค่เข้าใจแล้วรู้ syntax แต่การจูนเนี่ยต้องรู้ syntax แล้วก็รู้ concept บทที่สามโจทย์ไม่เยอะ นะฮะ บทนี้เนี่ยบทที่สามบทที่สี่บทที่ห้าจะเป็นเรื่องที่ร้อยเข้ามาเป็นเรื่องคล้ายๆเรื่องเดียวกันมันจะต่อเนื่องกัน บทที่สามพูดถึงฟังก์ชัน ฟังก์ชันเนี่ยมันมีสองประเภทหลักๆนะประเภทที่หนึ่งเรียกว่า single row function ประเภทที่สองเป็น group function หรือบางคนก็จะเรียกว่า multiple row function บทที่สามเนี่ยจะพูดเรื่อง single row function อย่างเดียวจุดประสงค์ของมันเนี่ย ใช้ในการ แต่ง output ที่เห็นบนหน้าจอให้อยู่ในรูปแบบที่เราอาจจะต้องการเช่นยกตัวอย่างง่ายๆชื่อเวลาเขียนชื่อภาษาอังกฤษใช่ไหมครับตัวอักษรตัวแรกก็ต้องเป็นตัวอักษรตัวใหญ่ ตัวถัดไปเป็นตัวอักษรตัวเล็ก ถ้าเกิดข้อมูลเขาเป็นตัวอักษรตัวเล็กทั้งหมด เราต้องการแปลงรูปแบบให้เขาเราต้องใช้ฟังก์ชันพวกนี้ หรือเคยเขียนโปรแกรมใช่ไหมครับเช่นนับความยาวของตัวอักษรว่ายาวกี่ตัว นะฮะ substring เคยใช้ใช่ไหมครับ substring ตัวอักษรยาวตัดเอามากี่ตัวมันก็จะมีใน เอส คิว แอล เหมือนกันพวกนี้เราเรียก single row function สาเหตุที่เรียกว่า single row function คืออะไรเพราะอะไร ก่อนที่รู้สาเหตุนะครับเราก็มาดูนิยามฟังก์ชันนิดนึงนะฮะ ฟังก์ชันตัวนี้ในใน Oracle เนี่ย มันมีฟังก์ชัน standard function ให้หมายความว่ามีชื่อฟังก์ชันอยู่แล้วแล้วเราเรียกใช้งานเลย กับอีกแบบหนึ่งคือต้องเขียนฟังก์ชันเอง เขียนเขียนฟังก์ชันขึ้นมาเอง แล้วเอาไปทดแทน ฟังก์ชันที่เขาไม่มีเช่นอย่างที่ผมเคยเห็นนะ วัดที่หนึ่งเขาต้องการให้เขียนฟังก์ชันคำนวณหาวันข้างขึ้นข้างแรม ในใน database ยี่ห้อไหนมีไม่มีอยู่แล้ว ถามว่าคนไทยรู้ไหมเรายังไม่เคยรู้เลยใช่ไหม คิดยังไงอ่ะรู้ปะล่ะไม่รู้เขาต้องไปถามพระก่อนนะแล้วก็นั่งเขียนฝังไป มีเขาไปใช้อย่างนั้นหรืออาจจะเป็นฟังก์ชันทางด้านอุตสาหกรรมที่ ในการคำนวณผลิตเบียร์ อย่างผลิตพวกเครื่องดื่มเป็นเบียร์เงี้ยมันจะมีสูตรผสมแต่ละสูตรก็ต้องมีการคำนวณฟังก์ชันต่างๆเฉพาะทางของเขาไปฟังก์ชันต้องมีการรับ argument หรือว่าตัวแปรเข้ามาในฟังก์ชันแล้วก็ส่งผลลัพธ์ออกไปนะฮะ สอง type ใน Oracle สีชมพูเป็นฟังก์ชันซ้ายและขวาเป็นประเภทของฟังก์ชันให้เราสังเกตลูกศรตรงนี้ ลูกศรเข้านะฮะ
ข้อความกำลังถูกจัดส่ง ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
นี่นะครับนี่นะ ตรงนี้นะครับ single row function ลูกศรเข้าคือผลอ่าพารามิเตอร์ที่ฟังก์ชันรับเข้า ลูกศรออกคือผลลัพธ์ที่มันส่งออก Single row function เนี่ย พารามิเตอร์ที่เข้ามาจะมีแค่หนึ่งตัว โดยตรงนี้เข้ามาหนึ่งค่า ผลลัพธ์ที่ออกมาจะได้หนึ่งค่า แต่ถ้าเกิดเป็น multiple row function เนี่ย input เนี่ยเข้ามาสามตัวสี่ตัวได้ ผลลัพธ์หนึ่งค่า หมายความว่าไงครับ อย่างเช่น single row function หนึ่ง นะฮะผมมี record อยู่ห้า record หมายความว่าแต่ละ record วิ่งเข้ามาที่ single row function จะต้องได้ผลลัพธ์หนึ่งค่า มีชื่อลูกค้าห้าคน ที่เขียนด้วยตัวอักษรตัวเล็กทั้งห้าคน ผมต้องการให้มันวิ่งเข้ามาใน single row function ทีละคน เข้ามาหนึ่งออกไปชื่อเขาก็จะเปลี่ยนไปได้ผลลัพธ์ใหม่เป็นตัวอักษรตัวใหญ่นะเพราะฉะนั้น single row function เนี่ย apply กี่ record ไม่รู้ เขาบอกว่า apply เข้าไปกี่ record ไม่รู้ apply สิบ record ต้องได้ผลลัพธ์สิบ ผลลัพธ์ แต่ถ้าเกิดเป็น multiple row function เช่น มีตัวเลขอยู่ สี่สิบ ตัวต้องการหาผลรวม ฟังก์ชัน sum เห็นไหมครับ คุณก็ต้องเอา input เป็นตัวเลขกี่ตัวครับ สี่สิบ ค่าใส่เข้าไปได้กี่ค่าครับ ได้ค่าเดียว หาค่าเฉลี่ยของ จี พี เอ สูงสุดของห้องนี้ ก็ต้องเอาของทุกคนมาใส่ แล้วก็หาค่า max ได้กี่ค่า ค่าเดียว แต่ว่าตอนนี้ในในในบทนี้เนี่ยไม่ต้องสนใจ multiple row ตัดทิ้งไปเลย เอาเรื่องเดียว single row ก่อน แล้วค่อยไปว่ากันบทถัดไป Single row function นะครับเขาใช้ในการจัดการ Data manipulate data เช่นเมื่อกี้ผมบอกว่าเปลี่ยนตัวอักษรใหญ่เป็นเล็ก เล็กเป็นใหญ่นะ แล้วมันจะรับ argument ก็คือตัวที่เข้ามา แล้วก็ return ค่าออกมา ค่าที่ return ได้ หนึ่ง ค่าต่อ หนึ่ง input ที่เข้ามานะครับเอ่อผมว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเหมือนเหมือนเดิม คือทฤษฎีตรงเนี้ยพูดไป คุณก็อาจจะจำได้ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวหน้าถัดไปก็ลืมไปละ แต่มันจะเกิดรู้จักมันเองเมื่อเราเรียนตัวอย่างในแต่ละหน้า พอเรียนแต่ละหน้าปุ๊บนะครับ จนจบปุ๊บเราพลิกกลับมาหน้านี้เลย แล้วเรามาดูซิว่าเราเข้าใจหน้านี้ได้ด้วยตัวเองหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าผมพูดจบบทนี้แล้วพลิกมาหน้านี้ปุ๊บคุณอ่านทีละ bullet แล้วคุณ get เลยนะแสดงว่าคุณเข้าใจทั้งหมดละนะ Single row function นะครับ อันนี้ใช่ไหมครับ ไม่พูดถึง multiple row แล้วนะ พูดอันนี้แบ่งเป็น ห้า ประเภทหลักๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผมขอเรียกว่า single row character function ผมขอเรียกว่า single row number function แล้วก็เรียกว่า single row conversion function เดี๋ยวหน้าถัดไปจะพูด ห้า ตัวนี้ทีละอันทีละอัน แต่ขอให้รู้ว่าที่จะพูดถัดไปทั้งหมดนี้เลยยังเป็น single row function อยู่ฮะโน้ตไปก็ได้นะครับ single row character function เพราะว่าเดี๋ยวเรียนไปเรียนไปเยอะแล้วเรางง ไม่รู้มันเป็น single row มันเป็น multiple row กันแน่นะฮะดูสิ เขียนเพิ่มไปเลยนะตรงนี้นะ ขอให้เขียนเพิ่มว่า เขียนย่อก็ได้ครับว่า เอส อาร์ single row character function แบ่งกันเป็น สอง ประเภทอีก ซ้ายมือเป็น single row character function ประเภทย่อยเป็น case conversion function ขวามือเป็น single row function ประเภท single row character function แล้วก็ย่อยไป single row character manipulate function นะครับ ก็ไล่มาให้ดี แต่ละอันก็จะมีฟังก์ชันย่อยๆของมันอยู่ภายในนะครับ อย่างเช่นฝั่งนี้เดี๋ยวจะพูดข้างนี้ สาม ตัวก่อนนะง่ายๆ แล้วค่อยมาพูดข้างนี้ พวกนี้นะครับถูกนำไปใช้ใน statement ที่คุณเขียนในบทที่ หนึ่ง และบทที่ สอง มันจะผสมอยู่ข้างในนะครับ เอาไปใช้ในการทำเรื่อง where clause ก็ได้ ให้ใช้ในการ search ข้อมูลแบบคำพ้องเสียงหรือต่างๆนานา เดี๋ยวเรามาดูนะ อันแรกนะฮะที่ผมบอกใช่ไหมครับ ซ้ายมือเป็น single row character function case conversion function สามตัว lower ก็คือข้อมูลตรงนี้เป็นได้หลายอย่างนะฮะ lower วงเล็บ วงเล็บตรงนี้ หนึ่ง เป็นได้แบบค่าคงที่หรือที่เราเรียกว่า literal ก็ได้ ถ้าเป็นค่าคงที่ก็ใส่ครอบหัวท้าย หรืออาจจะบอกว่า lower แล้วก็วงเล็บคอลัมน์คอลัมน์อะไรดีอะ first name เขียนย่อนะ เป็นได้ทั้งค่าคอลัมน์และเป็นได้ทั้งค่าคงที่ lower คือทำให้ค่าที่อยู่ในวงเล็บ มันจะเป็นตัวอักษรใหญ่เล็กผมไม่รู้อะแต่ว่าจะกลายเป็นตัวเล็ก ถ้าเป็น upper ก็คือทำเป็นตัวใหญ่ init cap ก็คือทำเป็นตัวหน้าใหญ่ข้างหลังเล็ก คุณมองตรงนี้คุณว่าคุณจะไปใช้ตอนไหนใช้ในการ display ข้อมูลให้ถูกต้องใช่ไหม ตัวเล็กตัวใหญ่ ส่วนใหญ่แล้วไปใช้ใน where clause ทำไมรู้ไหมครับ คุณจำได้ไหมครับ เมื่อกี้เขาบอกว่า where first name เท่ากับแล้วก็มีชื่อคน แต่ถ้าเกิดชื่อคนเนี่ยไม่รู้สิ ว่าในคอลัมน์มันคีย์เล็กมันคีย์ใหญ่ แล้วคุณจะเทียบคุณจะรู้ได้ไง คุณก็ต้องอาจเอาฟังก์ชัน lower upper ไปช่วย เดี๋ยวจะเห็นตัวอย่างมันนะครับ ว่าเขาไปช่วยยังไง อย่างกรณีนี้นะครับ อันบนเนี่ยเขาหา last name ของคนที่ชื่อว่าฮิกกิน แล้วเขารู้ได้ยังไงนะว่าใน database ตรงนี้มันเก็บชื่อคนฮิกกินเป็นตัวเล็ก ถึงกล้าเหลือเกินที่จะเอาตัวเล็กมาเทียบ เพราะว่าในนี้เขาอาจจะฮิกกินตัวใหญ่ก็ได้เขาอาจจะตัวเล็กหมดตัวสุดท้ายเป็นตัวใหญ่ก็ได้ ใครจะรู้ เพราะฉะนั้นนี่ทำยังไงครับ มันก็เลยหาไม่เจอศูนย์ row selected ไม่ใช่ผิดแต่หาไม่เจอ เขาก็เลยใช้ฟังก์ชันมาช่วย อย่างนี้เขาเอาฟังก์ชันอะไรมาครอบครับ lower ครอบคอลัมน์ last name ทำให้ค่าตัวนี้เป็นอะไรตัวอะไรครับ ตัวเล็ก ชัวร์ๆเลย เขาจะคีย์ตัวเล็กมาเราก็หาเจอ เอา lower มาใส่ข้างขวาได้ไหมครับ เอา upper มาใส่ข้างขวาได้ไหมครับก็ไม่รู้นี่ว่าข้างใน database มันจะเล็กหรือมันจะใหญ่ แต่ที่เรารู้เรารู้ฝั่งไหนครับ เรามักจะรู้ฝั่งนี้เด้เพราะว่าพวกนี้มักจะเป็นตัวลักษณะที่เรารับเป็นพารามิเตอร์มาจากข้างนอก เวลาเราเขียนโปรแกรมรับมาจากข้างนอก จะเล็กจะใหญ่ไม่รู้ แต่ว่าของเราทำมาเป็นอย่างนี้นะครับอืมหรือว่าเอาชัวร์ๆไหมเราทำ lower ข้างนี้ด้วย lower ข้างนี้ด้วย นี่เป๊ะเลย คือเราไม่รู้มันมาใหญ่มันมาเล็ก แล้วเราก็ไม่รู้ว่าของเราใน database ตัวอักษรใหญ่หรือตัวอักษรเล็กทำให้มันเหมือนกันเลย เราจะมักเอามาใช้ใน where clause ใช้ได้ทั้งอะไรฮะ ใช้เป็นตัวอักษรตัวเลขได้ไหม ตัวเลขมันคงตลกอะ่ะ วันที่ที่คงไม่มีใครใช้นะ อันนี้ manipulate function ทำอะไรอย่างนี้ ฟังก์ชัน concat ฟังก์ชัน concat เนี่ยจะมี argument สองตัว concat หนึ่ง สอง ได้ hello world ผมบอกเลยนะครับคำว่า hello ตรงนี้อาจจะกลายเป็นชื่อคอลัมน์ใน database ก็ได้ใช่ไหมครับ concat first name comma last name แต่ว่าตัวอย่างนี้เขายกเป็นคำพูดจะได้ง่ายเท่านั้นเองให้เรามองว่าในสองแบบนะ จะเอาคอลัมน์มา concat กับตัวอักษรได้ไหมก็ได้เช่นกัน substring argument ตัวที่หนึ่งเป็นค่าหรือชื่อของคอลัมน์ เราต้องการตัดค่าตัวนี้ตั้งแต่ตัวอักษรตัวที่หนึ่งตัดไปห้าตัวมันเลยได้ hello ไงถ้าตรงนี้เปลี่ยนเป็นสองก็ได้ก็ได้เป็น e l l o แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น w ใช่ไหมปรับได้ length หาอะไรครับ หาความยาวของในนี้ เช่นอาจจะหาตัวเลขเงินเดือนนะฮะดูว่าเงินเดือนใครเกินห้าหลักหกหลัก length แล้วก็เท่าไหร่มากกว่าห้ามากกว่าหกหรือไม่ใช่ไหมครับ in string ตัวนี้ มีพารามิเตอร์สองตัว ตัวแรกเป็นข้อความเป็นตัวเลขอะไรก็ตาม ตัวหลังเป็นตัวที่ต้องการเอามาหาว่าอยู่ในตัวข้างหน้าหรือไม่ เช่นผมต้องการหาว่าตัว W ตัวนี้มีในนี้ไหม มี เป็นลำดับที่หก ไม่ใช่มีหกตัว เป็นลำดับที่หก ตัวแรกที่เจอ แต่ว่าถ้าไปดูใน reference manual มันก็จะบอกว่าต้องการหาตัว W ตัวที่สอง ตัวแรกไม่เอาหาตัวที่สองก็ได้นะ แต่จำไม่ได้ว่ามันใส่อะไรเพิ่มหน่อยนะไม่ยาก L pad กับ R pad เคยเห็นเวลาคนเขียนเช็คไหมฮะ เขาจะต้องเติมดาวเข้าไปให้มันเต็มหน้าเต็มหลังเนี่ย L pad ก็ left pad R pad ก็ right pad เงินเดือนจริงๆแล้วเนี่ยค่า salary เนี่ยมัน สองหมื่นสี่พัน แต่เขาบอกว่าให้ L pad ให้เต็มสิบหลัก ก็คือแล้วเติมด้วยอะไรเราบอกเติมด้วยดาว ก็คือต้องเติมข้างซ้ายดาวอีกห้าตัว ทั้งหมดเนี่ยให้ครบสิบหลัก ถ้าตัวเลขนี้มีสี่หลัก คุณก็เติมหกตัวหกดาว ถ้า R pad R pad เหมือนกันแต่เติมทางขวามือ replace Jack and Jill ตัวนี้เป็นพารามิเตอร์ตัวที่หนึ่ง เป็นข้อความเป็นค่า เราบอกว่าข้อความ Jack and Jill ให้ search ดูว่ามีตัว J อยู่ไหม ถ้ามีตัว J ให้เปลี่ยนตัว J เป็นคำว่า B L มันก็เลย search เจอ J ตัวแรกคำว่า Jack มันก็เลยเปลี่ยน Jack เป็น B L มันก็เลยกลายเป็น Black search อีกตัวเจอ J Jill Jill ก็เลยเปลี่ยนเป็น B L มันก็เลยไอ้ Jill ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น Blue ก็ใช้ในการเปลี่ยน ข้อความตัวอักษรเช่นอาจจะมีการเก็บข้อมูลชื่อบริษัทลูกค้าแล้วลูกค้าแจ้งว่าบริษัทได้เปลี่ยนชื่อ ใช่ไหมครับต่อเต่ากะลันเอากะลันออกนะคุณก็ต้องไปหา record นั้นแล้วก็จะเปลี่ยนให้เขา นะ หรือว่าเคยเห็นเช่นศาลแรงศาลอาญาศาลอะไรเงี้ย เก็บคำคำพูดคำพิพากษาก่อนนักโทษหนึ่งคน แล้วพอเก็บไปต้องเยอะเพิ่งมารู้ว่านักโทษคนนี้บอกชื่อตัวเองแล้วเราทางศาลจดชื่อผิดมันไม่ได้เลยต้องไปแก้อย่างเงี้ยก็ replace trim trim ก็คือการตัดค่าบางบางตัวอักษรออกจาก string ที่ต้องการเช่น trim h from hello world ใช่ไหมครับก็คือให้ตัดตัว h ออกไปจากไหนครับคำว่า hello world ตัดตั้งแต่ตัวที่หนึ่งนะตัวแรก อันนี้ เป็นการเอาฟังก์ชันมาใช้งานนะลองดูเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งคืออะไร เบอร์หนึ่ง ตัวนี้ไม่ต้องดูตัวนี้ง่ายๆก็ตรงไปตรงมา